มาดูสถานการณ์โรคระบาดในประเทศไทยกันบ้างนะคะ ตอนนี้โรคที่มีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มสูงต่อเนื่อง ก็มีทั้งโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ ที่ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้มีผู้ป่วยแล้ว 185,200 กว่าคน แล้วก็มีผู้เสียชีวิต
อืม
4 คนด้วย
โอ้
โรคไข้หวัดใหญ่ช่วงนี้เนี่ยเป็นกันเยอะแล้วอาการมันรุนแรงบางคนบางรายเนี่ยอาการรุนแรงมากกว่าโควิด
ครับ ใช่ อืม
-19 อีกนะคะเพราะว่ามันจะมีไข้สูงมาก
ใช่ครับ อืม
39-40 องศาเสี่ยงที่จะเกิดภาวะช็อกได้ด้วยเหมือนกัน
อา
นอกจากนี้ก็มีโรคไข้เลือดออกนะคะ โดยเฉพาะที่จังหวัดชัยภูมิปีนี้ พบการระบาดสูงเกือบ 3 เท่าจากปีก่อน มีผู้เสียชีวิตแล้ว 1 คน แล้วก็อีกหนึ่งโรคก็คือโรคฝีดาษลิงค่ะ ล่าสุดพบผู้ป่วยจำนวน 385 คนแล้วค่ะโดยกรมควบคุมโรครายงานพบผู้ติดเชื้อโรคฝีดาษลิง เพิ่มมากขึ้นในประเทศไทย ซึ่งที่กระทรวงสาธารณสุขก็มีความกังวลนะคะ ก็คือคนไทยไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันตัวเอง โดยเฉพาะพฤติกรรมทางเพศที่เสี่ยง หรือเปลี่ยนคู่นอนบ่อยอาจติดเชื้อได้ง่าย และแม้ว่าจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น แต่ยังไม่มากถึงขั้นการกำหนดมาตรการพิเศษและเป็นโรคที่ไม่อันตราย มีอัตราการเสียชีวิตต่ำ ซึ่งในประเทศไทยพบผู้เสียชีวิตเพียงแค่ 1 คน ส่วนสถานการณ์การระบาดของโรคไข้เลือดออกทั่วประเทศ ข้อมูลจากกรมควบคุมโรคพบว่ายอดผู้ป่วยสะสมตั้งแต่ 1 มกราคม ถึง 20 กันยายนที่ผ่านมา มีจำนวนทั้งสิ้น 97,398 คน มีผู้เสียชีวิต 97 คน โดย 5 จังหวัดแรกที่มีผู้ป่วยสูงสุดได้แก่เชียงราย ระยอง น่าน หนองบัวลำพู และสมุทรสงคราม ด้านสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิเปิดเผยข้อมูลนะคะ พบปีนี้ มีผู้ป่วยไข้เลือดออกในจังหวัดชัยภูมิจำนวนมาก มากกว่าปีที่แล้วปี 2565 เกือบ 3 เท่าตัว กระจายอยู่ในทุกอำเภอเลยนะคะ โดยอำเภอที่พบผู้ป่วยสูงสุดก็คืออำเภอเมืองชัยภูมิ 255 คนอำเภอหนองบัวแดง 200 คน อำเภอแก้งคร้อ 121 คน กลุ่มผู้ป่วยที่พบสูงสุดที่พบในปีนี้ เป็นเด็กโตในช่วงอายุ 10 ถึง 14 ปี รองลงมาก็เป็นช่วงอายุ 15 ถึง 24 ปี ส่วนเด็กอายุ 5-9 ปีพบเป็นอันดับ 3 และตั้งแต่ต้นปีจนถึงเมื่อวานนี้พบผู้ป่วยเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลแล้ว 1,245 คน เฉพาะเดือนกันยายนนะคะคุณผู้ชมมีมากถึง 197 คน แล้วก็พบผู้เสียชีวิตแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา 1 คน เป็นเด็กนักเรียนชายอายุ 18 ปีกำลังเรียนหนังสืออยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ คือมีอาการเป็นไข้สูง นอกจากกินยารักษาเองอยู่ที่บ้านได้ 3 วันนะคะนอนกินยารักษาเองอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปหาหมออยู่ 3 วัน กินยาลดไข้แต่ว่าไข้ไม่ลดกระทั่งอาการรุนแรง ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตในห้องฉุกเฉิน ต้องย้ำนะคะว่าถ้าหากว่ามีอาการไข้สูงต้องรีบพบแพทย์โดยด่วนค่ะ รายงานสถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่ข้อมูลตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 16 กันยายน มีผู้ป่วย 185,216 คน อัตราป่วย 279.9 ต่อประชากรแสนคน ก็คือในแสนคนเนี่ยจะพบเลยว่าป่วยมากถึงเกือบ280 คนนะคะ มีรายงานผู้เสียชีวิต 4 คน อัตราป่วยตายอยู่ที่ร้อยละ 0.002 เฉพาะสัปดาห์ที่ 10 ถึง 16 กันยายน มีผู้ป่วยเพิ่มมากกว่า 12,000 คน สูงกว่าจำนวนผู้ป่วยในช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน แล้วก็ค่าเฉลี่ย 5 ปีย้อนหลังด้วย